อยากจะลองเป็นชาวสวนทุเรียนอยากใช้ชีวิต slow life แต่พอเจอค่าไฟหน้าร้อนเข้าไปแทบจุกกระต่ายป่าวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวบ้านฐานทัพลับของเราเอง วันนี้จะพาทุกคนไปชมในสวนทุเรียนค่ะมากับแก๊งน้องหมาแก๊งใหญ่ ช่วงนี้นะจะเป็นช่วงที่ชาวสวนทุกคนจะวุ่นวายอยู่แต่กับในสวนมากๆเพราะต้องทั้งทำดอกแต่งลูกโยงกิ่งฉีดยาแล้วก็ให้น้ำยิ่งตอนนี้กรมอุตุประกาศมาแล้วนะคะ ว่าเราได้เข้าสู่หน้าร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝนก็ไม่ค่อยตกแล้วปีเนี้ยก็แล้งแต่เมื่อลูกทุเรียนมันโตขึ้นเรื่อยๆก็ต้องยิ่งให้น้ำบ่อยค่ะ
อย่างตอนนี้ที่สวนมิวเองก็ให้น้ำแบบวันเว้นวันกันเลยค่ะพาเด็กๆมาช่วยคอยเช็คหัวน้ำทุกรอบค่ะ ต้องรดแบบเนี้ยไปจนกว่าจะตัดลูกเลยค่ะ
ปีนี้ที่สวนของมิวก็เลยเลือกใช้ระบบไฟโซล่าเซลล์เข้ามาช่วยค่ะ ตอนแรกคือตัดสินใจไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวหมิวมากๆ แต่ว่าของที่สวนหมิวเนี่ยหมิวใช้ของร้านโทรทัศน์บริการ พี่ๆเขาเข้ามาดูแลให้หมดเลยค่ะ เรียกได้ว่าไม่มีความรู้ด้านโซล่าเซลล์เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดมาชุดนี้นะคะ ของที่สวนมิวก็เอามาใช้กับปั๊ม submerse ค่ะ
โดยที่แปลงนี้จะดูดน้ำจากบ่อบาดาลขึ้นมาไว้ที่บ่อพักของที่บ้านเนี่ยจะเป็นบ่อดินค่ะ หรือว่าจะใช้คู่กับบ่อผ้าใบก็ได้นะคะ
แล้วก็หลังจากที่ติดแผงโซลาร์เซลล์มาแล้วนะคะ
ลดค่าไฟไปได้เยอะมากๆเลยค่ะพี่ๆชาวสวนคนไหนสนใจนะคะ ไปที่ร้านโทรทัศน์บริการได้เลยค่ะ ที่นี่เขาเป็นศูนย์บริการยอดเยี่ยมมา สิบ ปีซ้อน และยังมีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สิบ เดือนด้วยค่ะ ก็คือเลิศมากอันเนี้ยมิวชอบ
และหน้าร้านนะคะ ก็อยู่ในตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีเลยค่ะ มาปรึกษารับบริการหลังการขายใกล้ๆเลยสะดวกมาก
ตามมาสร้างตำนานได้เลยค่ะ